ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มีโปรนะพี่หุนหวยนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวปืนยิงหนูนะครับ แล้วก็ผมโปรเลยเอ่อทำชุดนี้มาเปิดตัวนะครับว่าปกติแล้วปืนยิงหนูจะไม่ได้ทำเลยวันนี้ทำเป็นปีแรกแล้วก็โปรเลยพี่หุนหวยนะ เอ่อถ้าเกิดสนใจก็ลองดูหน่อยนะครับแล้วมีตัวปืนสไลด์ที่ขายดีสุดก็จะเป็นชุดนี้ตัวหลักๆเลยนะครับ มีตัวใหม่จะเป็นตัวขึ้นด้วยมือแล้วยางแรงที่สุดเลยเพราะว่าผมใช้ยางแปดเซนปกติในเมืองไทยมีแค่สี่เซนผมตัดพิเศษเลยทำเฮ้ยมันน่าจะได้นะแล้วมันก็ได้จริงๆแล้วแล้วยิงดีด้วยพี่ลูกน้องผมเอาไปล่าทุกวันเลยนะฮะ ที่สำคัญสั่งปุ๊บส่งเลยนะพี่ค่ายผมมันมันจะได้ไม่ไม่ต้องรอนานด้วยบางคนก็สั่งของชาตินี้ได้ของชาติหน้าก็มีนะครับจะพี่รออย่างโดนมานั่นชุดนี้อุปกรณ์นะครับ ผมถ่ายทำวันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนสองต้องลงนะเพราะว่าผมจะลงคลิปเอ่อจะเป็นแบบนี้นะครับว่าจะได้รู้เลยว่ามันมันมีสินค้าจริงลงวันนี้ไม่ใช่เอาคลิปเดิมไปลงอยู่นั่นพี่นะครับโทรเบอร์บนนะฮะเบอร์ล่างก็ได้นะครับเบอร์ล่างจะเป็นไลน์มันจะ สะดวกกว่าเบอร์บนจะเต็มนะครับพี่โอเคทักมาได้นะฮะช่างล่านะครับไปดูกันเลยดีกว่าพี่ปะ จะได้ไม่ไม่เสียเวลานะฮะ ตัวปืนสไลด์นะครับบางทีลูกค้าก็สั่งกับเขานะพี่ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงแต่ว่าอยากจะสั่งนะครับ ตัวนี้ใช้เท้าเหยียบเพราะว่ามันขึ้นยางด้วยมือไม่ได้พี่ยางขนาดสิบ สิบแรงดึงก็คือสิบเส้นนะครับ หนังกระติกมือเราก็คือสองเส้น ใช้ไกถ่างเอ่อเป็นตัวสแตนเลสใช้แบบนี้นะคุณพี่เอาตัวลูกกระสุนใส่ในผ้ารองแบบนี้นะครับแล้วไปเหน็บเข้าตรงกลางแบบนี้ อย่าไปคล้องไกลเด้อพี่มันมันใช้ไม่ได้นะครับ ขึ้นใช้เท้าเหยียบเอานะฮะพี่โทษทีนะ ปึ๊บเอาให้สุดเลยนะครับ แบบนี้นะฮะเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ขึ้นยางไม่ควรทิ้งไว้นานๆนะเพราะว่ายางมันตึงมากพี่นะเสร็จแล้วอันนี้อันนี้ผมยิงคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะไม่ยิงออกให้ดูเฉยๆว่ามัน มันจะใช้งานประมาณนี้นะฮะ เอาไปเลยฮะ โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้คืองานสไลด์นะครับเสร็จแล้วมีตัวยิงหนูด้วยนะฮะพี่ ไปดูกัน ตัวยิงหนูลงตัวดีนะครับแล้วก็ขายดีด้วยนะครับร้อยตัวน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก ประมาณยี่สิบหกตัวมั้งนะครับโปรเลย ตัวนี้ใช้ยางสิบเอ็ดมิลนะครับแล้วก็ลูกกระสุนเอ่อตัวตัวลูกไม่ใช่ลูกกระสุนสิเขาเรียกว่าลูกเหล็กแล้วครับผมใช้หกสิบเซน ตัวปืนมันจะเป็นแปดสิบนะครับตัวนี้ใช้หกสิบพอดีพอดีเลยเป็นไม้ประดู่แล้วมีให้เลือกเยอะด้วยนะผมมียางแล้วก็มีลูกแถมให้ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะพี่ไม่ได้เป็นเหล็กนะเป็นตัวสแตนเลสมี safe บนด้วยนะครับตัวครอบไกเป็นตัวสแตนเลสครับลงตัวดีนะฮะมีตัวเก็บยางด้านล่างให้ โปร เอาเลยคลิปนี้ผมให้เก้าร้อยพอพี่ถ้าพี่จะเอาไปทางให้ หนึ่งพัน นะครับอันนี้อันนี้คือเรียกเรียกว่าเรียกว่าโละเลยแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วก็ไป เดี๋ยวผมลองตั้งเป้าแป๊บนึงนะนะครับไม่รู้จะเป็นไงบ้างก็ไม่ได้ทดสอบเลย นะครับ ขอตั้งนี้ก่อนนะ <laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวจะตาลายก่อน โปรเก้าร้อยนะครับเอาคลิปนี้นะครับโลออกไปเลยนะครับประมาณนี้เอาโอเคนะฮะคุณพี่ก็ไปอันนี้เอาแล้วกัน นะฮะ ก็เข้าเป้าอยู่นะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ มีลูกดอกแล้วก็พ่นสีสะท้อนแสงให้เดี๋ยวตามหาไม่เห็นนะครับไป เก้าร้อยนะครับ แล้วมีพร้อมส่งเลยพี่สั่งปุ๊บก็สั่งวันที่สิบเจ็ดก็ส่งสิบเจ็ดครับแต่ถ้าสั่งเกินรอบไหนมันก็ไปส่งวันที่สิบแปดเท่านั้นเองนะให้เราแพ็คของหน่อย มียิงแล้วเดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ตัวไหนดีนะครับ เอาตัวงานสไลด์เลยก็ได้นะฮะพี่ไปดูสไลด์ ตัวขึ้นด้วยมือนะครับผมจะมีเอ่อเป็นแบบนี้ให้นะครับใส่ยางให้ เนี่ยฮะตัวที่เขาใช้กันอยู่นะครับ ลงตัวดีเห็นไหมครับ ผมมีกำคอเป็นกำคอล่องนิ้วนะครับแล้วก็มีตัวกำคอเรียบๆแบบนี้นะครับเนี่ยตัวกำคอเรียบๆมีตาหากินด้วยด้านหลังนะครับผมโปร หนึ่งพันสองร้อย นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมไม่ถือว่าหนักนะครับเป็นตัวขึ้นด้วยมือ ผมจะติดเดี๋ยวติดไอตัวขาด้านหลังตรงนี้ให้ด้วยนะครับตัวตัวขาวางกล้อง red dot หรือจะวางเลเซอร์ด้านบนก็ได้หรือด้านล่างก็ได้พี่เราติดให้ได้หมดเลยไม่ยากนะครับ ตัวง่ามเป็นตัวใหม่นะครับยึดน็อตสามตัวนะครับถ้าเรายึดน็อตตัวเดียวมันจะหมุนหน้าหมุนหลังสองตัวก็ไม่นมีคลอนนะครับตัวนี้ลงตัวมากนะฮะเรายึดเห็นไหมดูการลงตัวดูน็อตนะฮะ ตัวนี้โปรพันสองจะมียางให้สองชุดนะครับในแบบนี้ เนี่ยตัวยาง ยางขนาดหน้ากว้างเป็นขนาดแปดเซนในเมืองไทยไม่มีนะพี่ลองดูมันจะมีแค่สี่เซนก็ถือว่าใหญ่หนังกระติกมือสองเซนนะครับความหนาหนึ่งมิลเท่ากัน ผมต้องเอากาวติดยึดแบบนี้นะครับเพื่อคุณพี่จะได้สะดวกนะครับเวลาไปเหน็บใส่นะครับแม่มันก็จะเป็นสองชั้นเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปสุบ ไปสวมนะฮะพี่ไปไปประมาณติดแบบนี้โอเคมีแบบนี้ให้สองชุด มีลูกแปดมิลให้หนึ่งร้อยหกสิบนัดใส่เต็มเลยนะไม่เอาเป็นแค่ร้อยนิดผมใส่เต็มเต็มกล่องเลยแหละนะครับเนี่ยมีกำคอเรียบๆแล้วก็มีกำคอร่องนิ้วแบบนี้คุณพี่เลือกเอาอันนี้โปรพันสองนะครับหาอยู่หากินกลางคืนขึ้นลูกทิ้งไว้เดินนานาอะไรต่างๆพี่พี่เล่นตัวขึ้นด้วยมือเลยนะครับ เฮ้ยมันเบาไปอยากได้แรงๆหน่อยก็เล่นตัวสไลด์แบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวเอ่ออันนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับมะเกลือผมโปรอยู่นะครับ มะเกลือโปรอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีทรงกำคอเรียบๆแบบนี้นะฮะมีตัวกำคอเรียบๆเป็นไม้มะเกลือมะเกลือจะเป็นไม้ที่มีเนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเขานิยมเอาไปทำขลุ่ยแล้วก็เป็นพวกเครื่องดนตรีต่างๆก็จะเป็นไม้มะเกลือสีสันมันสวยนะฮะไปประมาณนี้โปรพันเจ็ด มีกำคอเรียบๆนะครับแล้วก็มีกำคอร่องนิ้วให้เลือกทรงนี้ สั่งปุ๊บส่งเลยครับพี่ไม่ต้องรอ สามสี่ เดือนนะครับเดี๋ยวประมาณนี้อันนี้คือตัวงานท็อปใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับแล้วก็ใช้งานมือเก็บ ถือว่าสวยมากพี่ตัวท็อปนะครับเสร็จแล้วช่วงชักล่ะเลือกได้หมดเลยครับ มันยาวเทิดท่าไปนะครับ ผมก็จะทำเป็นช่วงชัก สี่สิบ ห้าสิบ ให้คุณพี่เลือกได้ เพราะมีให้เลือกนะครับนะฮะ อันนี้เป็นตัวมินิ ชุดท้ายชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมจะทำเป็นตัวสั้นให้แบบนี้ครับเห็นไหมฮะ ก็มีช่วงชัก ห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็มีช่วงชัก สี่สิบ เซน ตัวยางพนักงานเราก็จะตัดเป็นตามขนาดให้ ตัวนี้ใช้ไกปืนสแตนเลสราคาเดียวกัน อันนี้โปรพันเจ็ดนะครับ เอ๊ะมันถูกกว่านี้หน่อยนะฮะ อยากได้ตัวมินิคุณพี่ก็เล่น เล่นไม้ประดู่ครับ แบบนี้ไปดูไม้ประดู่กัน นะครับ อันนี้ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับ ดูหน้าตามจะเหมือนกันหมดเลยพี่ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ ห้าสิบ เซนนะครับ พอดีพอดียาวโดยรวมอยู่ประมาณ แปดสิบห้า น้ำหนักก็ประมาณกิโลเจ็ดขีด โอ้สวยน่ารักดี เริ่มต้นแต่พันสามครับ เท่านั้นเอง ตัวนี้ พันสามร้อยบาท ไกไปจะเป็นอลูมิเนียมนะ ปกติผมใช้ไกตัวนี้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆหกปีแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณพี่จะให้มันแข็งแรงมากมากกว่านี้ก็เพิ่มเรื่องไกปืนเป็นพันห้าต่างเรื่องไกอย่างเดียวนะครับ ไกสแตนเลสก็เป็นพันห้าไกเนียมเริ่มต้นที่พันสามนะครับ งบไม่ยุ่งไม่เยอะแรงต่างเอาแบบใช้งานในบ้านคุณพี่เล่นตัวพันสามจบเลยครับพี่ ปัญหาน้อยด้วยนะฮะ ไกมันกระชับดียี่ห้อนี้ นะฮะ ประมาณนี้ อย่างน้อยแบบนี้ คุณแม่นะฮะ อยู่กันซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอ่อมะเกลือจะเป็นตัวท็อปหน่อยก็จะเป็นตัวอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวธรรมดากันนะครับ คุณพี่จะติดกล้องช่วยนะครับ ผมมีกล้อง red dot แบบนี้ผมนำเข้าอยู่น่าจะมีอยู่หลายตัวสั่งส่งได้เลยนะครับ เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายแป๊บนึงบางทีลูกค้าแบบอยากได้กล้องนะครับ เอามือจับตัวใหญ่ๆตัวนี้หมุนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปิดให้ดูฟึบเห็นไหมมันจะมีไฟขึ้น ถ้าด้านนี้จะเป็นแดงนะครับเนี่ยมันจะปรับตามความสว่างบางทีมันแดงเกินกลางคืนมันจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ไฟไม่เห็นนก นะครับ ไปด้านนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นแสงเขียวครับ เขียวก็ได้กลางวันกลางคืนไม่ได้เปิดปิดแบบนี้ ตัวปุ่มเล็กๆ ตัวนี้ไว้ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ไว้ขึ้นลงนะอันนี้ไว้ซ้ายขวานะครับ ไปดูตัวใช้ประแจแบนปรับ ลูกปืนไปทางไหนนะครับ คุณพี่ปรับกล้องแสงไฟให้มันไปตามลูกปืนให้มาตรงกันตรงเสร็จแล้วก็ยิงใช้แสงยิงเอาเท่านั้นเองเนี่ยฮะตัวกล้องอันนี้ห้าร้อยตัวกล้อง red dot นะครับ ผมมีตัวนี้แล้วก็อันนี้คือไม้มะเกลือมีกำคอเรียบกับมีกำคอ เอ่อร่องนิ้วนะครับ ไปดูตัวขายดีดีกว่าปะ อยากได้ราคาแบบสบายใจหน่อย คุณพี่ก็เล่นไม้ประดู่ครับแบบนี้ ไกปืนสแตนเลสเกรดดีสุด น้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมมีตัวขากล้องสูงเตี้ยพอดีเลยพี่เตี้ยกันนี้นะครับมันบังกันเองสูงกว่านี้ก็เรื่องไม่ balance กับตัวไฟกับตัวลูกปืนนะเพราะฉะนั้นเราออกแบบได้ดีที่สุด ตัวรางนะฮะรางไปรางตัวใหม่ด้วยเหล็กตัวใหม่นะครับ สีสันสวยด้วยนะฮะขอบมนไม่ติดเวลาเหยียบต่างๆง่ามทำ safe นะครับง่ามต้องทำ safe ถ้าไม่ทำไม่ได้พี่กดไม่ลงนะพี่ มันหมายถึงเรื่องเรื่องไม่อันตรายลูกค้าซื้อไปแล้วทำไม่ได้พี่นะครับไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้นะเหยียบก็ไม่ไปมันต้องลบเหลี่ยมลบมุมเยอะมากนะครับตัวนี้ต้องถอดออกมาทำ safe นะครับทำไม่พอแล้วก็มีตัวเก็บ เอ่อตัวสปริงด้านในทำเป็นร่องเก็บด้านในคุณพี่ลองดูเห็นไหมร่องตรงนิ้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นสั่งจบเลยครับพันห้ากำคอร่องนิ้วนะครับผมมีรถที่สำคัญส่งได้เลยนะครับกำคอร่องนิ้วไม้ประดู่นะครับ เอ่ออันนี้เป็นตัวกำคอร่องนิ้วมีกำคอเรียบๆด้านนี้ ราคาเดียวกันนะครับกำคอร่องนิ้วแล้วแต่คุณพี่ชอบนะครับแต่ถ้าจับแล้วมันสบายมือมันไม่มีอะไรมาบังคับก็เล่นกำคอเรียบๆนะครับส่วนใหญ่จะทรงนี้นะฮะก็ขายดีพอกันเลย นะครับร่องนิ้วก็สวยไปอีกแบบนึง พันห้าช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนแรงสุดแรงไปกว่านี้ไม่เหมาะนะหัวยางไปยางมันไปไม่ไหวมันยางมันไหวเท่านี้พี่นะฮะ จะทำแปดสิบหัวยางพี่จะขาดหลุดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเท่านี้แรงแล้วนะพี่ เอาอยู่หมดนะครับเนี่ยฮะ ลูกค้าส่งมาให้ดูเยอะแยะแต่ผมไม่อยากจะลงนะมันจะดูเป็นเอ่อทารุณเกิน ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ทรงเดียวกันกับตัวไม้ประดู่นะครับช่างคนเดียวกันเครื่อง ซี เอ็น ซี วิ่งเครื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นหน้าตาเหมือนกันหมดน้ำน้ำหนักก็พอๆแล้วแต่คนชอบนะฮะตัวนี้โปรพันห้า พันห้าฝากกดแชร์ด้วยเด้อคุณพี่นะขอบพระคุณกับลูกค้าด้วยที่ติดตามกับ เอฟ ซี เก่าๆต่างๆนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อนะครับพอเป็นกำลังใจหน่อยผมมีทรงนี้นะครับเป็นทรง ตัวนี้มีไม่ค่อยเยอะมั้งตัวนี้เป็นไม้ประดู่เป็นตัวทรงมือสอดหลังตรง หลังตรงไม่มีผลใช้กล้องนะครับถึงไม่มีกล้องศูนย์เล็งก็อยู่สูงนะครับ นะครับเล็งได้ปกตินะครับเพราะว่าศูนย์เล็งมันอยู่สูง ราคาเดียวกันครับพันห้านะครับตัวนี้พันสามถูกลงมาหน่อยนะครับก็อยู่เรื่องไกลปืนนะครับ ช่วงชักจากเจ็ดห้ามันจะเหลืออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองใช้ไกเนียมนะครับอันนี้ก็คือโปรพันสาม ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะผมเอามาลงสีให้นะครับสวยไปอีกแบบนึงนะครับหรือจะเป็นเดิมๆก็ได้นะสีเดิมๆมันเป็นยังไงช่างก็ ไม้ขี้เหล็กมันก็จะเป็นขาวๆหน่อย นะครับ นี่ประมาณนี้แหละสีมันก็จะออกประมาณนี้นะครับอันนี้ไม้ขี้เหล็ก มีตัวนี้นะครับแล้วก็มีทรงนิ้วสอดนะครับที่หลายอย่างด้วย อันนี้ทรงนิ้วสอดนะครับ ราคาพันสามไตเนียมนะครับ แล้วก็มีทรงมือสอดมีทรงกำคอไม้ประเอ่อไม้ประดู่แบบนี้นะครับติดกับพี่บ้างก็เอามาลดให้ เพราะว่าบางคนเขามีเงินมันมันเงินร้อยของคนมันไม่มีค่าไม่เท่ากันหายากไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอยากได้ถูกๆหน่อยนะฮะทุนทรัพย์ไม่เยอะหน่อยก็เลยก็เล่นตัวพันสามจบเลยตัวนี้ผมจะมียางให้สองชุดนะฮะมียางแบบนี้ให้สองชุดแล้วก็มีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่ง เป็นประมาณนี้ ไปดูตัวไหน ราคาอันนี้ตัวง่ามนะครับพี่เราจะต้องถอดมาแบบนี้นะครับจะต้องมาเจียใช้ เนี่ยใช้สองรุ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับตัวขากล้อง ด้านนี้อันนี้คือตัวง่ามส่งจริงๆนะครับพี่เห็นไหมตัวง่ามนะครับเวลาคุณพี่จะซื้อของต้องดูร้านเขาด้วยเขามีของไหมนะครับไม่ใช่ว่าเห็นแต่เขาลงรูปมันก๊อปที่ไหนก็ได้พี่นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องลงมาที่ดูว่าผมมีสินค้านะ โปรนะครับเก้าร้อยเลยพี่นะครับแล้วก็มีตัวท็อปมีอยู่กี่ตัวไม่รู้นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับพี่ เอ่อรวมกล้อง รวมกล้องมีอยู่สี่ตัว ผมโปรสามพันนะครับไปไม่ได้พี่นะครับเพราะว่าอันนี้อันนี้น่าจะไม่ขาดทุนก็อยู่ตัวพอดีนะครับเป็นไม้ไม้มะลิด มีตัวนี้นะครับมีติดกับพี่นิดเดียวนิดหน่อยสวยไปอีกแบบนึง มีตัวนี้เสร็จแล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับไม้มะลิดจะเป็นไม้ที่แข็งมากนะน้ำหนักอยู่ประมาณ สองจุดสี่ กิโลกรัม ฝุ่นมานิดนึงพี่นะครับมาโทรมาเลือกเอาแถมกล้องให้ด้วยครับพี่เนี่ยติดกล้องให้ด้วยรวมกันก็คือผมโปรอยู่ไม้มะลิโปร สามพัน มีเท่านี้ส่วนปืนยิงหนูนะครับสต็อกพร้อมหนาแน่นมากนะฮะว่าแต่สั่งนะครับเนี่ยตัวลูกดอกคุณพี่ลองดูผมมีหกสิบเซนกับเจ็ดสิบเซนนะครับตัวเจ็ดสิบผมจะใช้กับตัวยาวนะครับเดี๋ยวจะมีปืนที่ยิงหนูตามกองข้าวนะครับเขาจะใช้ปืนยาวกันยิงระยะสามเมตรสี่เมตรอะไรต่างๆระยะไกลๆหน่อยก็ จะใช้ลูกดอกยาวหน่อย แล้วก็มีปืนตัวยาวกำลังทำอยู่กำลังซุ่มเงียบอยู่พี่ตัวนี้ก็เล่นเล่นตัวสั่นต่อแบบนี้ก็ได้นะฮะถ้ากองข้าวแล้วก็ตึงยางเข้าไปหน่อยเท่านั้นเองก็ยิงได้ตัวสั้นมันก็กระทัดรัดดี ไปด้านนี้ เบอร์โทรนะครับพี่เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้เดี๋ยวโชคเดินไป ประมาณนี้นะครับ เอ่อศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าโทรเบอร์บนก็ได้เบอร์ไลน์ก็เข้าได้นะครับถ้าเข้าไม่ได้ก็เบอร์เบอร์นี้ศูนย์เก้าสองห้าสองสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ใช้เบอร์นี้นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องตัวง่ามนะครับนี่เป็นอุปกรณ์ ผมถ่ายทำน่าจะเป็นวันนี้ก็ช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงของวันที่สิบเจ็ดนะครับพอดีพนักงานเขา ไปดื่มน้ำปัสสาวะกันนะครับ <laughs> เฮ้ยเป็นยังไงวะอันนี้ตัวขากล้องนะฮะตัวแยกตัวพันท้ายแยกนะฮะแต่ว่าผมเดินล่องมาแล้วนะครับแล้วแต่คุณพี่จะไปทำนะครับผมเดินล่องมานิ้วคูณนิ้วอย่างอื่นไม่รับทำนะครับแต่ผมเดินล่องมาแล้วแต่คุณพี่จะไปทำเอาจะไปใส่อะไรก็แล้วแต่ผมโปรเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับจะให้ลงสีก็ได้ไม่ลงก็ได้ครับเลือกได้พันท้าย เดินล่องมาแบบนี้เดินใส่รูไกลมาเรียบร้อยยึดน็อตยึดรูให้หมดเลยแบบนี้หรือจะไม่เอารูตรงนี้ก็ได้นะครับเลือกได้นะฮะ สวยดีอันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ เพราะฉะนั้น ทีมงานเราค่อนข้างที่จะเยอะพี่ทำทันด้วยนะไม่ต้องรอนานนะครับบางทีความอยากได้มันมีเวลามัน สั่งบางทีครบสองสามเดือนเขาหากินไม่หมดแล้วพี่นะฮะอันนี้ตัวบรรท้ายเห็นไหมครับชุดชุดนี้ นะครับไปดูหลังบ้านไป นะครับ เฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟแหมตัวบรรท้ายชุดชุดนี้ก็รอ รอตัดเอ่อรอผ่านะฮะมันมันทำอะไรหมดแล้วรอรอใช้เครื่อง เอ่อตัวนี้ตัดนะครับตัดตกแต่งแล้วก็ใช้หินเจียเครื่องเจียอย่างเงี้ยก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตัวบรรท้าย เพราะฉะนั้นคุณพี่สั่งปุ๊บส่งเลยไม่ต้องรอนานนะครับมีบริการปลายทางด้วยนะครับ ถ้าโอนฟรีค่าจัดส่งนะครับเท่านั้นเองปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับคุณพี่ลองเลือกเอา บรรยากาศหลังบ้านก็ถือว่าดีอยู่ ขอบพระคุณครับกับคลิปนี้นะครับการยิงเอ่อหลายๆเมตรแรงต่างคุณพี่ต้องไปดูตามคลิปที่ผม ถ่ายทำไว้นะครับคลิปนี้บางทีลูกค้าก็ดูไว้แล้วล่ะแต่อยากจะเลือกตัวสีไม้เลือกเอ่อมีอะไรบ้างนะฮะ ลิ้นรัวแล้วพี่หิวข้าว <laughs> โอเคขอบพระคุณครับกับ สิบสี่นาทีพอดีพอดีนะครับแล้วก็คลิปแบบนี้ลูกค้าชอบดู ตัวปืนยังล่ะนั่นปืนยิงปลาก็มีอยู่ข้างในนะครับมีเป็นตัวสองระบบไปโละกันไป ไป ไปโละกัน เดี๋ยวไปดูก่อนเบอร์นี้นะฮะ มีอยู่ มีอะไรบ้างไปดูก่อน อันนี้เป็นปืนเอ่อเป็นปืนยิงปลาครับ ตัวปีกอยู่น่าจะเป็นสี่สิบห้าเซนนะครับปีกปีกสี่สิบห้าตัวรางอลูมิเนียมนะครับ ตัวร่องอะไรต่างๆแล้วก็ตัวรางก็สามารถติดกล้องติดเลเซอร์ได้เลยนะครับมีร่องรองรับให้นะครับยาวอยู่เหมือนกัน ไกปืนเราสามารถใส่ไกปืนยิงปลาปกตินะครับตัวนี้มันจะเป็นไกสองระบบจะแพงกว่านะครับโดยปกติเพราะว่า เราสามารถใส่ลูกดอกยิงปลาได้ปกติเลยครับพี่เนี่ยง้างตัวนี้ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่หนังสติ๊กด้านบนเลยก็ได้นะครับเขาทำเป็นสองระบบเขาเรียกว่าไกสองระบบแบบนี้นะครับ ส่วนราคา คุณพี่จะเอาเลยผมโปรให้ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทปกติราคาผมจะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้นะครับใส่ชุดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะ ผมจะใส่ลูกดอกให้ดูนะครับหาลูกดอกก่อน นิ้วมองนี้ละนะฮะ นี่นี่เจอแล้วนะครับ อันนี้ตัวลูกดอกมัน ผมมีลูกให้มียางให้ครบหมดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะดึงได้ไหมเนี่ย จะใส่ลูกดอกให้ดูโปร หนึ่งพัน นะครับ นี่ฮะ จะอธิบายคือไกสองระบบเนี่ยนะครับมันมันจะยิงปลาได้ปกติครับเนี่ย ใส่มือเดียวได้ไหม ต้องเหน็บตรงนี้ก่อน โอเคเข้าแล้วฮะได้แล้วนะครับ ถ้ากดกัดกระแตตัวนี้ก็ออกเนี่ยออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่ยิงปลาเลยได้ปกตินะครับหรือว่าจะยิงหนังสติ๊กสองด้านบนเลยก็ได้แบบนี้ไม่มีไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับเท่านั้นเองแต่ถ้าเดือยตรงนี้มันสูงไปนะถ้าเรายิงปลาได้ปกติเลยแล้วไม่เอาใหม่นะครับคุณพี่ก็ตัดเจียตรงนี้ออกนะครับเจียตรงนี้ให้มันต่ำลงเท่านี้ไม่มีผลอะไรเลยโปรหนึ่งพันนะครับมีกำคอแบบนี้นะครับแล้วผมแถมยางให้แถมลูกให้นะฮะ แล้วก็ เอาไปทางไปเลย หนึ่งพัน นะครับพี่หุนหวยนะครับคุณพี่จะโอนผมลดให้เหลือเก้าร้อยพอนะครับมีทรงมือสอดแบบนี้ มีมือสอดแล้วก็มีกำคอแบบเมื่อกี้ไม่อยู่เท่านี้นะครับ หุนหวยนะครับโอเคขอบพระคุณล่ำลาแล้วครับกับคลิปนี้ค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะ ถ้ากลัวโกงนะครับคุณพี่ แนะนำให้สั่งที่ค่ายผมนะครับเพราะผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับปืนหนังที่ผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับนี่ปีที่หกนะครับปืนหนังสไลด์ผมเป็นคนนำเข้ามาก่อนเลยชอบก่อนชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีรายย่อยนิดๆหน่อยๆที่เขาทำกันนะครับพี่ก็ดูเอา เพราะฉะนั้นคุณพี่สั่งกับผมได้ของแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะขอบพระคุณครับ